ทหารคือผู้ทำหน้าที่ป้องกันประเทศ ธำรงรักษาความมั่นคงของชาติไว้ ถือว่าเป็นสถาบันหลักสถาบันหนึ่ง ซึ่งอยู่คู่กับชาติมาตั้งแต่ก่อกำเนิดขึ้น และเป็นสถาบันที่มีบทบาทอย่างมากต่อความอยู่รอดของประเทศชาติบ้านเมือง ในปัจจุบันสถานการณ์โลกได้เปลี่ยนแปลงไป โอกาสที่จะเกิดความขัดแย้งแบบการเผชิญหน้า โดยการใช้กำลังห้ำหั่นกัน มีแนวโน้มที่จะเกิดน้อยลง ขณะที่ได้มีการต่อสู้กันโดยใช้อำนาจทางการเมือง เศรษฐกิจ สังคม มากขึ้น ทหารผู้มีหน้าที่รักษาความมั่นคงของชาติ จึงต้องปรับเปลี่ยนนโยบายกันขนาดใหญ่ จากเดิมที่มีภารกิจหลักก็คือการรักษาความมั่นคงของชาติ โดยการใช้กำลังทหาร ซึ่งเป็นการดำเนินนโยบายแบบตรง ก็ได้มีการปรับปรุงหันมาใช้นโยบายโดยอ้อมมากขึ้น อาศัยความร่วมมือกับรัฐบาล จัดตั้งหน่วยงานต่างๆ เพื่อแก้ไขปัญหาความมั่นคง นอกจากเรื่องของการปะทะกันโดยใช้กำลังทหารแล้ว ยังมีปัญหาในเรื่องยาเสพติด การหลบหนีเข้าเมืองอีกด้วย นอกจากนั้น ทหารก็ยังได้เพิ่มเติมภารกิจสำคัญอีกภารกิจหนึ่ง นั่นก็คือการมีส่วนช่วยในการพัฒนาประเทศ ทหารได้เข้าไปทำการพัฒนาทุกพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ป่าไม้ พื้นที่ชนบท พื้นที่เมือง เช่น การทำค่ายอาสาพัฒนาชุมชน การจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง การจัดตั้งหน่วยพัฒนาเคลื่อนที่เป็นต้น ซึ่งการพัฒนาข้างต้นนี้เป็นสิ่งที่หน่วยทหารพัฒนาให้แก่ประชาชน สังคม นอกจากนี้ทหารยังได้พัฒนาหน่วยของตนเพื่อประสิทธิภาพในการดำเนินงาน ช่วยเหลือประชาชน พัฒนาประเทศ ดังจะเห็นได้จากการพัฒนาคุณภาพชีวิตกำลังพลในด้านต่างๆอีกด้วย จะเห็นได้ว่าทหารเป็นสถาบันที่สำคัญของประเทศ โดยในปัจจุบันได้มีภารกิจเกี่ยวกับการมีส่วนช่วยเหลือในการพัฒนาประเทศ รวมทั้งการพัฒนาภายในองค์กรทหารเอง ซึ่งส่งผลให้องค์กรหรือสถาบันทหารมีความมั่นคง มีประสิทธิภาพ สามารถปฏิบัติหน้าที่สำคัญคือ รักษาความมั่นคงของประเทศชาติได้อย่างยั่งยืน
ประเทศไทย โดยลักษณะทางภูมิศาสตร์กายภาพ ทำเลแหล่งที่ทำกินและที่พักพิงอาศัย เป็นที่ราบลุ่มริมฝั่งแม่น้ำเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งเกิดจากลำคลองน้อยใหญ่มากมาย เชื่อมโยงกันและไหลรวมกันลงสู่ทะเลในที่สุด แต่หากวันใดที่ลำคลองแม่น้ำน้อยใหญ่เหล่านี้ อุดตัน ตื้นเขิน ไม่สามารถระบายน้ำได้ดี ภัยพิบัติทางธรรมชาติก็จะเกิดขึ้นได้ในที่สุด
ปัญหาสวะปัญหาเศษขยะก็จะไปอุดตัน คูคลองตรงนี้นะครับทำให้น้ำมันระบายไม่ได้
น้ำท่วมมันก็ช่วงฝนตกอ่ะยิ่งถ้าซอยกลางอ่ะแค่นี้
สภาพเน่าเปื่อยแย่มากเลย เป็นรกร้างเป็นผืนป่าทั้งหมด
จะเต็มไปด้วยพวกผักตบและพวกวัชพืชต่างๆนะคะ พวกหญ้าพวกต้นไม้ที่ขึ้นรกริมตลิ่งอะค่ะ
มีระยะทางเจ็ดกิโลเมตร รอบ ชุมชนร่มเกล้านะครับ มันจะเป็น หัวใจหลักสำคัญเลยมันเป็นเส้นเลือดสำคัญเพื่อ มันเป็นน้ำ ที่ ที่เสียฮะลงมาระบายในลำไส้ไส้ไก่แล้วก็ ลำไส้ไก่เนี่ยจะส่งน้ำไปที่บ่อบำบัดโซนเจ็ดนะครับโซนเจ็ด นะครับแล้วก็จะมาบำบัดอีกทีหนึ่งแล้วก็จะส่งลงคลองสอง คลองสองต้นนุ่นครับปัญหาก็คือ คือแต่ละปีเนี่ย ทางเขตหรือการเคหะเนี่ย เขาจะขอกำลังทหารนะครับมาขุดลอก
หน่วยพัฒนาการพิเศษเป็นหน่วยที่จัดตั้งขึ้นตามคำสั่งกองทัพไทยเฉพาะลับมากที่ สองสองแปดทับห้าสอง ใช้อัตราเฉพาะกิจ สองหนึ่งสองหนึ่ง โดยได้เริ่มปฏิบัติราชการตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เป็นต้นมา ใช้นามย่อ นพส นทพ ที่ตั้งหน่วยเลขที่ หนึ่งร้อยทับหนึ่งห้าเจ็ด หมู่หนึ่ง แขวงอนุสาวรีย์ เขตบางเขน กรุงเทพมหานคร ปัจจุบันมีพันเอกทิติวัฒน์ ทิติภพร่มเย็น เป็นผู้บังคับหน่วยพัฒนาการพิเศษ เป็นผู้บังคับบัญชารับผิดชอบ
เพื่อความก้าวไกล ของแผ่นดิน หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เธอทูลชาติศาสตร์กษัตริย์ต้องรักษา บำบัดทุกข์บำรุงสุขเพื่อปวงประชา ร่วมกันพัฒนาเพื่อชาติไทย
ก็ความเปลี่ยนแปลงที่ดีชาวบ้านก็ พอใจในสิ่งที่ทหารเข้ามาทำตรงนี้เพราะจะช่วยเหลือ นะครับในการลุกล้างพื้นที่น้ำเน่าเหม็นก็หมดสิ้นไป
พวกเราเหล่านทพ เราจะขอพัฒนาเพื่อชาติไทย สามัคคีรวมกันเพื่อประชาชนไทยป้องกันภัยพิบัติความขัดสน ทำสงครามสู้รบกับความยากจน รวมมวลชนสร้างสรรค์ความมั่นคง
เมื่อหลังจากลอกคลองเสร็จเรียบร้อยเสร็จปุ๊บเราจะเชิญชวนนักศึกษาโรงเรียนทุกโรงเรียนพร้อมกับชาวบ้านทุกชุมชนในนี้เพื่อมาดูแลคลองให้สะอาดเราจะมีของพวก พี เอ็ม พวกอะไรเงี้ยเพื่อมาหยอดน้ำเพื่อมาโรยให้น้ำในนี้ในลำคลองที่เจ็ดกิโลเมตรต้องสะอาดนะครับทางทุกชุมชนสิบห้าชุมชนจะต้องช่วยกันดูแลพร้อมกับการเคหะแห่งชาติ นะครับแล้วก็จะนำเสนอจากการเคหะให้ของงบประมาณจากหน่วยงานของรัฐเพื่อมาช่วยดูแลปรับปรุงนะครับให้กับชุมชนสิบห้าชุมชนนี้ดู เป็นชุมชนที่ดีขึ้น
ในยามที่ท้อแท้ขอเพียงแค่คนหนึ่ง จะคิดถึง และคอยห่วงใย ในยามที่ชีวิต หม่นหมองร้องไห้ ขอเพียงมีใคร ปลอบใจ สักคน
รู้สึก ยินดีครับแล้วก็ดีใจนะครับทหารเป็นที่พึ่งของประชาชน
ที่ได้ดูแล คูคลองหรือว่าพัฒนาสิ่งแวดล้อมซึ่งเป็นหัวใจหลักหัวใจสำคัญของคุณภาพชีวิตนะครับการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดียิ่งยิ่งขึ้นนะครับ
ก็ขอขอบคุณหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยนะครับเป็นอย่างสูงนะครับพวกเราชาวชุมชนร่มเกล้าสิบห้าชุมชนขอขอขอบคุณ นะครับ
ในนามของคณะกรรมการชุมชน โซนสองทุกท่านนะครับ ก็ขอกราบขอบคุณหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย ขอบคุณครับ
ขอขอบคุณหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยขอบคุณครับ
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฝันให้ไฟ
ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ ให้ดวงใจลุกโชนความหวัง
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฉันได้ไหม
ดังหยาดฝนบนฟากฟ้าไกล ที่หยาดริน สู่พื้นดินแห้งผาก